เอาเบิ่งหน้าตานี่ แถลงหัว
เรชแนลสวัสดีค่ะ วันนี้พี่น้องเมื่อนี้ตื่นเช้านะคะตื่นตั้งแต่ตีสี่ครึ่งนะคะ วันนี้เป็นวันถ่าย เอ็ม วี เพลงพี่บาฟิแลนและพี่แพรวนะคะ เพลงใหม่พี่น้อง เพลงหักเทศเขาเดบอนะคะ เดี๋ยวรอ confirm ซื้อเพลงอีกที่หนึ่งนะ วันนี้นี่นะคะ ซีนแรกจะมาถ่ายที่ร้านแม่ปอนะคะ เหลือมาถ่ายที่บ้านแม่ปอพี่น้อง จอดซื้อของอยู่ตลาดเยอะแยะเลยปลาท่องโกน้ำเต้าหู้ก๋วยเตี๋ยวปอกๆพี่น้องขายอยู่ขายอยู่รถก๋วยเตี๋ยวปอกๆมาหาเจ้าภาพนะคะ มาอาศัยข้าวค่ะมาถามหาข้าวเหนียว
ป้าก็หันไปนั่งหลังบ้านตอนก็ได้
ประกาศอันอำเภอเริ่มนกท่าเนี่ยเด้อขายปิ้งไก่บ่มีข้าวเหนียวจักร้าน ปิ้งไก่กับเบิร์ดแม่เขาจองแล้วว่าซะเหลือแต่ปิ้งตับ
เขาเอาเบิร์ดแล้วมา
เหลือแต่ปิ้งตับสองปิ้ง
เพราะว่าตลาดเช้าอ่ะเข้าเจ้าสิตะเช้าตะเดือกเด้
เด้อเป็นไหนเอามันมาเหลือยังเลยเด้
ตะตีสองหุ่นตะตีหนึ่งตีสอง
มันมาเหลือยังเหรอนี่มันเหลือ
เออ
อันปอกปอกกับอัน
เออตะวัน
โอ้ย
สีมากกระบอกแม่อันหนึ่งเขากำลังสิต้มไก่บ้านนั่นก็ใช้กับเขาอยู
บัดเด โอ้อะไรบ้านไปน้ำหาคนนี้โอ้ยไปปอแล้วมีอยู่หน้าถามถามเราเบิ่งแน่แล้วมัน
่ เออ
มีอีหลีมันก็สินั่นแล้วเนาะบ้านเฮาเพิ่นนึ่งข้าวเหนียวไว้อยู่แล้ว
นี่ค่ะ อืม
โอเคพี่น้องรอการถ่ายทำทั้งวันนะคะเดี๋ยว
อันนี้คุณพ่อค่ะ
อุ้ยคุณพ่อไม่ปอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อืม ก็รอเราออกอากาศคือลูกไส้เป็นอยู่ การเพิ่น
โอเค อันนี้ขั้วข้างนอกเอออันนี้ขั้วหลังบ้าน
โอ้นี่ก็หลังบ้านไม่ปอ โอ้ควาหลังบ้าน
ข้างในมันจะมันอืดอัดแหม
นี่ร้านมันจังโล่งดีดังไฟทวนทวนรถอยู่แบบนี้
เออ เกือบไปเดินไป
ดังไฟทวนทวนไปเลยนะ โอเคพี่น้องรอติดตามกันถ่ายทำนะรอน้องนาริตะมีน้องนาริตะเข้าฉากด้วย
วันนี้เราตั้งแต่เข้าฉากอุ้ยขึ้นเหลี่ยมดีเถอะ
เฮ้ยมีสปอตไลท์หน่อยเนาะอยู่ขั้วเพิ่น
สปอร์ตไล่มากค่ะอันขั้วในเฮือนมันนั่นแคบมันแล้วมันบ่สว่างเสวยจังซี่แหมเออ
โอ้มันเฮ็ดหยังมันเฮ็ดยากกันมีครัวในบ้านน่ะ
อืม
อันนี้ละดังแต่แต่สิย่างสิเฮ็ด
แม่น
สำบาย
แม่ไปตลาดดู
โอ้แม่ไปตลาดเอาคือว่าพอกันเราไปเรื่องเก่าเรื่องใหม่
แม่ จ้ะก็ไปซื้อ ไก่บ้านอยากกินต้มไก่บ้านสิต้มไก่บ้าน
โอ้ก็ประมาณนี้ซื้อมาเห็นใกล้บ้านหลายๆพี่น้องหาถ้วยหาจานหาแฟ้มไปแล้วกินก่อนนะฮะ
เออ
พี่น้องคะตอนนี้เรากำลังเตรียมฉากนะฮะ ตื่นตีสี่มาเป็นสิ่งนี้ ตีสี่ครึ่ง ฉากสวย ร้านแม่ปอนะปรเมศเวสดิ้งสตูดิโอนะ
พร้อมแล้วนักแสดงพร้อม เรื่องเลยค่ะ ตากล้องพร้อมตากล้องหลับ นอนจะมองมาขึ้นตากล้องไอ้ติดดาว ตี
ถ้าเบิ่งกล่องเชียร์ค่ะ เอากินโจ้เร็วๆเอาแบบแซ่บที่สุด
อันนี้ถุงน้ำตาลเหรอ อ่าถุงใหญ่ดิ
อือฮึ ดู
เบิ่งกินกินอ้อยเป็นห่อหนึงแล้วอ้อยอันนี้ไหม
ของหนูก็ ว่ากินไปห่อเดียว
กินเบิดแล้วห่อใหญ่นี่กินอันนี้ก็
อะไร
สาหร่าย
กินตามพี่เอล่ะพี่เอเห็น
เอออ้อยให้กินกินไปโอ้ยกะกัดเห็นเน้นมันเป็นตาแซ่บนี่ยังนั่น
ไม่เปิด
เย่
กระบอกไปดีนะ ไม่ต้องไม่ต้องยินเสียงว่า
สาวสิไปอันยังก็บุญพเวท ช่วงบ่ายน้องน้ำตาลมีไปเดินบุญพเวทคู่กับน้องวินเนอร์นะคะมื้ออื่นมื้อนี้ไปซ้อมเดี๋ยวมื้อนี้ไปซ้อมซะก่อน
มืออื่น ไม่อยู่เรื่อยๆไปกับคอประตู
อ่ะก็สิคอตะหนูเฮ้ย
ตื่นเจ็ดโมงค่ะโอ้
<laughs> ว่าน้ำตาลบ่ได้มาเลยสิแหลกไปขอมาเป็นหมู่บ่
พี่เอบอกว่าหนูไม่ได้ขอพี่เอบอกว่าให้ถ่ายให้ถ่ายอันนั้นมาหนูเลยนอนตีหาถ่ายไม่เฮงมารับ
ใครยัง เออถามเมื่อกี้มารับเออยังว่าเป็นอาจสิเป็นเที่ยงเป็นบ้านยังไหวอยู่เด้อล่ะ
หนูบ่รู้ว่าไอ้พี่สิ
บ่ได้ให้มาหนีเด้อล่ะ
ไอ้พี่ก็บอกว่าให้ไปถือของให้เขารู้เจ็ดโมงเช้าสองชั่วโมง
บ่ได้ให้มาหนีเด้อล่ะหนูให้ว่าเธอไปงานพุ่นเด้อล่ะ
สวยด้วย หนูไม่ได้ว่าจะมาเลยไอ้พี่ให้มาข่อยเลยบอก
เออเขาบ่มีหมู่นั่งรถ
เจ็ดโมงสอง
เอออกมาก่อนพี่น้องวิบากฟิแลนด์มาที่หลังหมู่บ่บ่มีหมู่ไปปัวน้ำตาลบัดนี้เพิ่น
หนูได้ยินเสียง หนูได้ยินเสียงรถอันรถนี่อยู่ติดติด
อืมพรุ่งนี้ออกมาตีห้า
อย่างเงี้ยหนูกำลังนอนพอดี
อืมตอนนี้กำลังจะเริ่มนะฮะ ก็สิมีพิธีแบบว่า ไทบ้านไทแขก กินโยเกิร์ตเพิ่มพลังทั้ง
อืม
คืออากินอันนั้นมาแล้วหมูปิ้งบ่ น้ำตาลก็กินหมูปิ้งมาใส่
นี่ไหนไม่กิน เอ้า
ถ้าไปปลุกมันมานำบ่
ปลุกซื้อน่ะมันนอนตีห่า
มันจะไปงาน
ได้
พี่น้องคะฝากรอลุ้นติดตามนะคะที่แรกว่าสิสิ่งซื้อเอเอได้เสนอว่าบ่ได้ดอกเพลงม่วนกระดอก มันต้องเฮ็ด เอ็ม วี นะมันต้องเฮ็ด เอ็ม วี จัดให้ไปเลยจ้ายั่วๆพี่น้องเอ้ยทั้งเพลงกับมวลฉากกับแบบเลิศนะโอเครอติดตามตอนต่อไปนะคะตอนนี้ก็รอน้องลิตาต่อไป ตอนนี้ซีนแรกถ่ายไปแล้วนะซีนแรกจบไปแล้วนะคะพี่น้องวันนี้ซีนที่สองเริ่มมารีดผ้าซะก่อนนะ รีดผ้านะ คนถ่ายก็ถ่ายไปนะคะซีนสองซีนสามพี่น้องนี่แหละชุดที่ใช้ซีนสาม กำลังรีดนะคะนี่ของพี่แพรวนะคะโอเครีดผ้าก่อนพี่น้อง ตอนนี้นักแสดงหลักของเรามาถึงแล้วนะคะเพราะมีเพิ่นก็ดำเนินไปว่าไรพี่น้อง
นี่จ้ะ จับมือดีกว่า
นี่มาถึง
จับมือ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 
อารมณ์ดีแจะ แง่งสาวยุ่งกัดหนา
มือดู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  กลัวไหม
อืม
โอ้ย
นางเอก <laughs> โปรเฟชชั่นแนลนั่นเลยถ่ายแต่ตอนนี้เดือนนะหกหกเดือนนะตอนนั้น เจ็ดเดือน เจ็ดเดือน
ดูนี่ไงก็จับ
ตอนนี้ผ่านไปสองฉากแล้วนะสำหรับน้องลิตะ ตุตะตุตะ
เว้ย
อืมหาเมียเพื่อน
อะไร
อืม
พี่
อืมหัวจม ดินชากลนทับเท้าโอ้ย โอ้ย จับมือแล้วจับมือแล้วเร็ว พาจับมือแล้วน้ำตาล โอ้ย
อุ้ย เว้ยเว้ย เอาเบิ่งหน้าตานี่
แถลงหัวค่ะเนาะ
อุ้ย
เว้ยเว้ย
โอ้เสียงหัวหน่อย
ขอจับมือหน่อยค่ะ จับมือหน่อยค่ะโอ้ย
นี่มัน นี่ต่ำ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 
โอ้ยอยู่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 
จับสิ มามา
แถลงหัวก่อน
จับดูจับเขียว
คอตุ่มคอตุ่มน้องนาริตาค่ะ
ตก ใส่ชุดไหนคะ
ปะ
เอาชุดไหนก็ได้ค่ะ
ปะเจ้าออกมาส่ง
เลือกมาเลย
ไม่มีอะไรตัด
อ่ะแม่หยิบให้นิดนึงลูก
ไปบ้างผลปะเจ้า ไป มาพี่อีโน นี่ป้าแจ๋วพาน้องตามมานะคะ
ผู้จัดการดาราได้เนี่ย
พี่คอดตุ่มมันนี่ไว้แมนนี่ลีแล้ว
ผู้จัดการดาราคือว่าคือว่า
คืออยู่แล้วเนี่ย
สวัสดีค่ะ
เจ้าหอมยังไม่ต้องปลูกเต่ามากเลยมานี่แหละ หนูมาเปลี่ยนชุดแล้ว เปลี่ยนชุดให้น้องในตาก่อนพี่น้อง พี่น้องคะตอนนี้เปลี่ยนสถานที่ถ่ายทำแล้วนะคะเปลี่ยนสถานที่ถ่ายทำแล้วมาร้านออร์แกนิกนะคะออร์แกนิกอยู่ข้างสะพานเนี่ยพี่น้องก่อนหอดเรื่องไม่นะคะเป็นร้านกาแฟนะคะขายอาหารด้วยและตอนนี้นางเอกของเราก็หลับสนิทแล้วนะคะ หลับสนิทแล้วพี่น้องว่าหันเพิ่นเขาฉาก มีฉากนาริตาแบบว่าดราม่านั่นนะคะพี่น้องค่อย ค่อยรับดูรับชมกันเลยได้เลยนะคะ คอยรับชมกันเลยนะคะสมบทบาทอีหลีพี่น้องผู้เบิ้งล่ะสิให้น้ำ น้ำตาซึมน้ำหลาน <laughs> คุณ พ่อขับรถออกมาจากบ้านไม่ปอเบิร์ดซี่นั่นขับรถมาจากบ้านไม่ปอเพิ่นก็รับเลยพี่น้องกินนม รับแล้ว ตอนนี้ก็ป้าแจ๋วก็มาด้วยนะคะเดี๋ยวรอป้าแจ๋วมาก่อนเอเจนซี่ได้ลงรถตอนนี้เฝ้านั่งอยู่ในรถนะคะหลับบนรถเดี๋ยวจะลงไป ถ่ายต่ออีกหลายฉากอยู่นะคะอยู่ร้านกาแฟ โอเคพี่น้องเบิ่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 งเดี๋ยวให้เบิ่งไกลๆนะ นี่หลับปุ๋ยเลยหมู หลับปุ๋ยเลย <laughs> นี่ ระหว่างนี้ก็รอป้าแจ๋วมารับหนูนะคะ สำหรับคลิปวันนี้นะคะฝากไว้ก่อนนะคะพี่น้องเดี๋ยวมีหยังคืบหน้าสิถ่ายให้เบิ่งอีกนะคะว่าเฮาหอดถ่ายหอดขั้นตอนใดแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการคอมเมนต์นะคะพี่น้องคอมเมนต์เขามาบอกกันในเด้อผู้ใดบ่ค่อยคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ได้นะคะโอเคฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ